ครับสวัสดีครับนักศึกษาวันนี้ก็ ขออนุญาตนะครับ สอนเรื่อง บทที่สี่นะครับ ในบทที่ สี่ จะมีอยู่ สอง part นะ เดี๋ยวผมขอเริ่มที่ part แรกก่อนเลยแล้วกันนะครับ ในบทนี้จะพูดถึงเรื่อง โมเดิร์น OS นะครับ ถามว่า โมเดิร์น OS มันคืออะไรก็คือ ถ้า OS เนี่ยมันย่อมาจาก Operating System นะครับ ก็คือระบบปฏิบัติการนั่นเองนะครับ ถ้าเราใช้มือถือเราก็จะรู้ว่ามันมี OS ที่เรารู้จักกันดีอย่างเช่น iOS นะครับ หรือว่า Android ซึ่งเป็น OS ที่เป็นระบบปฏิบัติการที่ไว้ใช้ในมือถือนะครับ ทีนี้ความรู้เราก็ควรจะต้องมีว่าคอมพิวเตอร์จริงๆแล้วเนี่ยมันมี OS อะไรบ้าง แล้วก็อันไหนที่มันเหมาะกับเรานะครับ แล้วมีอันไหนที่มันเหมาะกับหน่วยงาน หรือว่าเหมาะกับการใช้ในในอนาคตนะครับ ผมก็จะเล่าเรื่องพวกนี้ให้เราฟังดังนั้น วันนี้เราก็จะมาโฟกัสกันที่เรื่องของซอฟต์แวร์นะครับ เรื่องของ ว่าเฮ้ยการทำงานในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็มีทั้งฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์เนาะซอฟต์แวร์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คอมพิวเตอร์มันสามารถทำงานได้ แล้วก็ มันปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ได้นะครับ ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือหนึ่งความหมายของซอฟต์แวร์ประเภทซอฟต์แวร์ แล้วเราก็มาโฟกัสอันแรกก็คือว่า ฮาร์ดแวร์จะต้องลงระบบปฏิบัติการก่อน เพื่อที่มันจะสามารถทำงานได้นะครับ ทีนี้ในสไลด์นี้ก็จะโฟกัสในเรื่องของ OS นี่แหละระบบปฏิบัติการนะครับ วิธีการเลือกใช้ระบบปฏิบัติการให้เหมาะสมนะฮะก็เรื่องของโปรแกรม utility นะครับ ที่มันติดมาด้วยในตัวของ OS นะครับ เรามาดูกันนะครับความรู้เบื้องต้นอย่างที่บอกไปนะครับว่ามันก็จะมี สอง ส่วนนะ จริงๆ component ของคอมพิวเตอร์มันมันมีหลาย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 ตัวนะ แต่ว่าที่เราจะโฟกัสกันเนี่ยก็คือจะมีฮาร์ดแวร์นะครับ ก็คือเป็น ของที่มันซื้อได้จับต้องได้นะครับ แล้วก็ซอฟต์แวร์จับต้องไม่ได้แต่ก็ซื้อได้เหมือนกัน เข้าใจป่ะเออมันก็จะมี วิธีการแบบนี้นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับคอมพิวเตอร์เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีกระบวนการในการใช้ไฟฟ้าในการทำงานต่างๆ อย่างมากมายนะ ซึ่ง มันจะแตกต่างจากอุปกรณ์ไฟฟ้าแน่ๆแหละครับ คือมันมีการประมวลผลแล้วมันก็มี input output ที่สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ซึ่งถ้าเราอยากจะให้คอมพิวเตอร์มันทำงานได้หนึ่งก็คือเราต้องติดตั้งฮาร์ดแวร์ให้มันครบนะฮะ ให้มันมีองค์ประกอบครบ สามารถติดตั้งได้แล้วเราก็ต้องลงซอฟต์แวร์ ตามเข้าไปนะครับ ซึ่งในตัวของฮาร์ดแวร์เนี่ยถ้าเรามาดูกันนะครับโฟกัสจริงๆจริงๆมันต้องเป็นบทหนึ่งนะเรื่องของฮาร์ดแวร์เนี่ยซึ่งข้อสอบก็จะออกเยอะนะครับ ก็คือว่าเราสามารถที่จะมองรูปแบบของคอมพิวเตอร์เนี่ยอันนี้เรียกว่าคอมพิวเตอร์นะครับ อย่างเงี้ยเรียกว่าคอมพิวเตอร์อย่าไปเรียกว่า ซี พี ยู นะ บ้านนอกนะครับ ซี พี ยู คือชิปเล็ก ๆ ที่อยู่ข้างในนะครับ แต่เวลาเราไปยกเนี่ยเราบอกโอ้ยกเครื่องคอมพิวเตอร์ให้หน่อย ไม่ใช่ไปยก ซี พี ยู ให้หน่อยโอเคไหมอันนี้เราต้องตกลงกันก่อน ซึ่งอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่จับต้องได้นะครับ สามารถมาประกอบกันได้ อย่างเงี้ยนะฮะ มันเอาอุปกรณ์แต่ละชิ้นมาประกอบกันได้ อัปเกรดได้ ถอดได้นะฮะ พังก็เปลี่ยนได้ นี่คือรูปแบบของคอมพิวเตอร์ที่เรารู้จักกันนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น จอภาพเนี่ยนะก็เห็นว่ามีจอภาพ มีหน่วยประมวลผลนะฮะ มีหน่วยความจำ มีหน่วยความจำนะครับ เมาส์คีย์บอร์ดแลนอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นอุปกรณ์ภายนอกอะไรเงี้ย มันก็เราก็ต้องเรียนรู้กันนะว่าแต่ละตัวมีอะไรบ้างยกอย่างเช่นอย่างเงี้ย ไมโครโฟน speaker printer อ่าที่อ่านแฟลชมันมีอยู่เปล่าไม่รู้นะฮะ ซี ดี ROM floppy disk เนี่ยอาจจะไม่มีแล้วนะครับ คีย์บอร์ด เมาส์ พวกนี้เราต้องรู้เรื่องให้หมดนะว่ามัน ว่ามันคืออะไรนะครับ ส่วนตรงนี้ถ้าใครมีความรู้หรือมันออกข้อสอบเนี่ยคุณก็ต้องแยกให้ออกว่าอุปกรณ์แต่ละชิ้นเนี่ยมันเอาไว้ใช้ประโยชน์อย่างเช่นฮาร์ดดิสก์เอาไว้เก็บข้อมูลแรมเอาไว้เก็บหน่วยความจำนะฮะเวลาเครื่องทำงานนะฮะเมนบอร์ดคือตัวประกอบ อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็คุณก็ไปดูได้ครับใน YouTube ก็มีเยอะแยะนะครับที่เขาสอนประกอบคอมพิวเตอร์แล้วก็แนะนำเรื่องคอมพิวเตอร์นะครับที่เรามาดูฝั่งของซอฟต์แวร์บ้างนะครับคือซอฟต์แวร์เนี่ยเขาเรียกว่าโปรแกรมนะฮะถ้าภาษาไทยเรียกว่าชุดคำสั่งที่สามารถสั่งงานคอมพิวเตอร์ได้นะครับ ซึ่งลำดับของ อย่างผมเนี่ยเป็นผู้พัฒนาซอฟต์แวร์เนาะเป็นโปรแกรมเมอร์เป็น software developer นะครับก็จะ เขียนโปรแกรมขึ้นมาโดยการพิมพ์เนี่ยแหละฮะพิมพ์เขียนแล้วก็สั่งมันแล้วก็รันมันให้มันเป็นแอปพลิเคชันที่คุณใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็คือรูปแบบของซอฟต์แวร์ ก็ไออันนี้ไอคือไอคอนของซอฟต์แวร์ต่างๆค่อนข้างเก่านะครับ <laughs> โบราณมากนะฮะสไลด์นี้ ทีนี้มาดูครับในฝั่งของสองฝั่งเนี้ยเรามา compare กันดูว่ามันเป็นยังไงนะครับเช่นซอฟต์แวร์มันเป็นชุดคำสั่งนะครับ ที่มันไม่เห็นนะมันมองไม่เห็นนะมันเป็นชุดคำสั่งที่มันเป็นรันในคอมพิวเตอร์เราไม่สามารถจับต้องได้นะครับแต่สำหรับฮาร์ดแวร์เนี่ยมันเป็นรูปธรรมที่สามารถจับต้องได้ โดยที่ฮาร์ดแวร์เนี่ย เมื่อ เมื่อมันทำงานนะครับ มันก็จำเป็นต้องมีซอฟต์แวร์ เข้าใจปะมันเชื่อมโยงกันอยู่นะฮะสองตัวนี้คือมันเชื่อมโยงกันก็คือว่าฮาร์ดแวร์ต้องมีซอฟต์แวร์ในการทำงานในรูปแบบที่ มันถูกโปรแกรมมาแล้วนะครับ ซอฟต์แวร์ก็คือมันก็จะอยู่ในระบบนะฮะไม่เสื่อมตามเวลานะครับฮาร์ดแวร์มันก็มีโอกาสพังได้ เช่นฝุ่นเยอะความชื้นเยอะอะไรเงี้ยมันก็มีโอกาสพังได้นะครับ หรือเรารักษาเก็บรักษาไว้ไม่ดีนะครับ มาดูประเภทของซอฟต์แวร์กันนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าซอฟต์แวร์เนี่ยมันมี สอง ส่วนก็คือเป็นซอฟต์แวร์ที่ทำให้เครื่องมันทำงานได้ก่อน เขาเรียกว่า System Software หรือซอฟต์แวร์ระบบนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องลงไปก่อน เช่น คุณมีมือถือ iPhone แต่คุณไม่มี iOS มันก็เป็นที่ทับกระดาษดีๆนั่นเองนะครับ เมื่อคุณลง iOS เข้าไปในฮาร์ดแวร์เปล่าๆเนี่ยหรือลง Windows เข้าไปในฮาร์ดแวร์เปล่าๆเนี่ย เวลาคุณอยากได้โปรแกรมเพิ่มครับ โปรแกรมเพิ่มเนี่ยเรียกว่าโปรแกรมประยุกต์หมายความว่า นอกจากที่เครื่องจะเปิดติดแล้วเนี่ยคุณอยากได้โปรแกรมเอาไว้คำนวณ หรือเอาไว้เล่น ไลน์ เล่น Facebook อะไรเงี้ยคุณก็ต้องลงโปรแกรมเพิ่มเขาเรียกว่า Application Software ก็คือเป็นโปรแกรมที่ถูกเขียนขึ้นมาเพื่อ การใช้งานต่างๆนะครับ ไม่ได้ว่าต้องมีทุกอย่างนะก็เป็นตามที่เราสนใจอย่างเช่นเกมอย่างเช่น แอปต่างๆนะครับ นี่เรามองเป็นสองส่วนซ้ายขวานะ อันนี้ออกน่าจะออกข้อสอบนะครับ ก็คือฝั่งซ้ายคือ System Software ก็คือเรื่อง โอ เอส เราเนี่ยเห็นไหมที่เราจะเรียนในสไลด์นี้คือ โอ เอส แล้วก็ System Utility นะครับ ก็คือโปรแกรมที่ชื่อว่าอรรถประโยชน์เรียกว่า Utility ก็จะติดมากับ Operating System ด้วยนะครับ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยคือเราซื้อเพิ่มได้นะครับยกตัวอย่างเช่น Basic Application หรือ Specialized Application นะครับ โปรแกรมเฉพาะเจาะจงอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวก็มาดูกันว่ามันทำงานยังไงครับ เริ่มต้นนะฮะ ในฝั่งซ้ายมือต้องจำให้ได้นะ ฝั่งซ้ายมือมีอะไรบ้างก็ลองท่องๆดูนะครับ ก็มี สองตัวก็คือ Operating System แล้วก็ System Utility นะครับระบบปฏิบัติการคืออะไรนะครับ ก็คือว่าเป็นโปรแกรมที่เราต้องลงไปเพื่อควบคุมฮาร์ดแวร์ครับ เพื่อที่ฮาร์ดแวร์จะสามารถทำตามกระบวนการได้นะครับ มันเป็นการเชื่อมโยงระหว่างฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ประยุกต์ เหมือนเป็น layer หนึ่งถ้าคุณดูนะ มันจะเป็น layer หนึ่งที่ฮาร์ดแวร์จะมาปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ได้นะครับ ซึ่งมันก็มีหน้าที่ในการจัดสรรหรือว่าดูแลทรัพยากรนะครับ ว่าเอ้ยแรมจะหมดหรือยังควรจะปิดโปรแกรมนี้ไหมโหลดโปรแกรมต้องดึงมาจากฮาร์ดดิสก์ตัวไหน อะไรประมาณนี้ครับมันเป็นมันเป็นตัวกลางนะครับ ถ้าเรามองดู ซึ่งประโยชน์ของ Operating System ก็คือว่ามันอยู่ในชั้น layer ที่ชิดกับฮาร์ดแวร์เลยนะครับ มันก็จะมีแอปพลิเคชันที่เราสามารถลงเพิ่มได้นะครับ User ก็จะทำงานผ่านแอปพลิเคชัน ก็จะไม่ค่อยรู้หรอกครับว่า Operating System มีประโยชน์ยังไง แต่มันต้องมีอะไรเงี้ย เราจะรู้สึกแบบนั้นนะครับ อย่างเช่นโอ้อันนี้อันนี้โบราณมากนะครับ ก็คืออย่างเช่นตัวอย่างนะครับ แต่ละตัวเนี่ยก็จะมี โอ เอส ที่ที่แตกต่างกันอย่าง mainframe นี่เราไม่รู้จักนะครับมาดู พี ซี อย่างเช่นมี Windows โอ เอส เท็น นะครับ Ubuntu ตอนนี้ไม่ใช่เรียก โอ เอส เท็น แล้วนี่เป็น Mac โอ เอส นะครับ Ubuntu Ubuntu เป็น Linux นะครับ Chrome โอ เอส อ่าอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะใช้เบราว์เซอร์ในการรันได้ โทรศัพท์มือถือมี Android iOS Windows Phone Windows Phone ก็น่าจะไม่มีแล้วนะครับ Raspberry Pi ก็จะมี โอ เอส ของตัวเองนะครับ Raspberry Pi คือเครื่องเล็กๆนะครับที่เอาไว้ดูแลได้นะฮะอ่านี่คือ branding ของมันซึ่งเก่ามากนะฮะ ลองไป search ดูนะฮะ branding ใหม่ๆ มันไม่ใช่แบบนี้ละ ใช้งานง่ายนะฮะประโยชน์ของมันคือใช้งานง่าย รวดเร็วนะครับ แล้วก็สามารถรันโปรแกรมได้พร้อมกันนะครับ multitasking นะครับ ผู้ผลิตโปรแกรมสำหรับใช้งานเฉพาะด้านทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ <coughs> ในยุคแรกก็ต้นทุนสูงนะครับ คอมพิวเตอร์เนี่ยใหญ่เท่าบ้าน <laughs> แต่ก่อนนะคอมพิวเตอร์ใหญ่เท่าบ้านนะครับงั้นมันต้องมีรูปแบบของการใช้งานที่ค่อนข้างหลากหลากหลายแล้วก็ยากต่อการใช้งานนะครับ อย่างเช่นคุณอยากเอาฮาร์ดดิสก์ข้อมูลหนึ่งต้องคนต้องไปหยิบฮาร์ดดิสก์มาแล้วมาเสียบอะไรวะเนี่ยมันก่อนมันเป็นแบบนั้นเลยนะ มันโหดค่อนข้างโหดได้นะครับ ช่วงที่สองนะครับก็คือก็เริ่มผลิตมาได้ ได้ดีขึ้นนะครับ ต้นทุนถูกค่าแรงสูงนะครับ ระบบปฏิบัติการก็คือ เอ็ม เอส DOS นะครับมีใครทันไหมได้เรียนเรื่องนี้ไหมครับ ทีนี้ในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่งเนี่ยก็ Apple ก็ได้สร้างสิ่งที่เรียกว่า Macintosh ขึ้นมานะครับ ทำให้คอมพิวเตอร์สามารถ มีรูปแบบของ จี ยู ไอ เขาเรียก Graphic User Interface หมายความว่าสามารถใช้เมาส์ได้สมัยก่อนใช้เมาส์ไม่ได้นะครับ รูปภาพเนี่ยไม่สามารถมาแสดงในหน้าจอได้นะ Mac เป็นคนแรกๆที่ทำนะครับ แล้วก็มีระบบปฏิบัติการ ตัวหนึ่งนะครับก็คือสร้างซอฟต์แวร์แจกฟรีขึ้นมานะครับ โอเค Intel ก็พัฒนา ซี พี ยู ให้ทำงานแบบ multitasking ได้นะฮะนี่คนนี้เท่มากอันนี้ผมชื่นชมเขามากนะก็คือ คุณ Linus นะฮะก็คือคนทำ Linux กันแหละนะครับ ก็พัฒนามานะครับจนจนตอนนี้โด่งดังนะครับแล้วก็เป็นบริการที่ฟรีแล้วก็มี option มากมายนะครับ อ่าอย่างเช่นระบบบริการ Unix เนี่ยพวก Linux เนี่ยครับก็เป็นระบบที่ถูกเขียนขึ้นมานะครับทำให้มันสามารถทำงานกับคอมพิวเตอร์ต่างๆได้ ได้ดีด้วยนะได้ดีด้วยนะครับเราจะรู้จักแค่ Windows เนาะแต่นี้มันเป็นตัวที่เขานิยมกันนะครับในฝั่งของ Enterprise เนี่ยเขาจะใช้พวกมันไม่เสียตังค์ฮะ เพราะว่าถ้าเราโอ้เอาเครื่องไปทำนู่นทำนี่เสีย license แพงนะครับเขาเลือกใช้ของฟรีแล้วก็มีประสิทธิภาพที่ดีมากนะครับ เช่น FreeBSD ก็เป็นตัวหนึ่งที่ถูกพัฒนาขึ้นนะครับ NetBSD ครับ Solaris อันนี้ก็เป็นของพวก Java สมัยก่อนนะฮะ Oracle ก็เอาไว้ใช้ทำส่วนใหญ่เราไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับก็จะเป็นหน่วยงาน Enterprise ที่เขาใช้กันนะครับ อ่าระบบการ Linux นะครับถ้าใครสนใจก็ลองเอาไปลงในเครื่องตัวเองได้นะมันฟรีไงก็ install แป๊บเดียวเสร็จนะครับ แล้วก็ค่อนข้างมี ค่อนข้างมี ประสิทธิภาพ ที่ดีนะ สมัยก่อนเนี่ยถ้าเราจะใช้โปรแกรมเนี่ย คุณจะต้องใช้แบบนี้นะ เป็น text ล้วนๆนะครับเป็น command line ล้วนๆนะครับแต่ว่าหลังๆมาเราก็จะเริ่มชินคุ้นชินกับเรื่องของ จี ยู ไอ มากขึ้น Windows ก็พัฒนาโดย Microsoft นะครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็ใช้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะใช้นะฮะซึ่งระบบปฏิบัติการตัวแรกชื่อว่า เอ็ม เอส DOS นะครับก็คือเป็น เป็นคำสั่งอย่างเงี้ย เนี่ยผมเรียนทันเพราะว่าผมมีคอมตั้งแต่เด็กๆนะฮะก็ทันพวกนี้ซึ่งปัจจุบันเขายังใช้กันอยู่นะครับ อ่าเริ่มพัฒนามาเป็น จี ยู ไอ นะครับ Windows นะครับ Windows เจ็ด Windows สิบ เครื่อง Macintosh อ่าอย่างเครื่องผมเนี่ย Macintosh ก็มีข้อดีคือเรื่องของภาพเสียงฮาร์ดแวร์อะไรเงี้ย ซึ่งค่อนข้างเสถียรนะครับ interface กากมากครับเนี่ยอันใหม่ interface สวยงาม นะ อ่าโอเค ตอนนี้ iOS ก็จะอยู่ในรูปแบบมือถือนะครับ Apple ก็เป็นคนสร้างขึ้นมาเป็นระบบที่ทำให้มือถือเนี่ยมันมีความฉลาดแล้วก็มีความเร็วที่ เจ๋งมากนะครับ อ่าแถมมันเอาไปลงใน device ต่างๆด้วยนะครับ อย่างเช่นไปลงใน iPad OS เงี้ย ก็ไปลงในแท็บเล็ตนะฮะ Watch O เอ่อ Apple Watch เนี่ยก็มี Watch OS นะครับ Android เนี่ยก็พัฒนามาทีหลังเพราะว่าเห็นว่าเฮ้ย ถ้า <coughs> Apple ครองตลาดนี้คงจะแย่นะครับ บริษัท Android ก็เลย สร้างขึ้นมาแล้วก็ไปขายให้ Google นะ ขายให้ Google มันก็เลยกลายเป็นเอ่อ โอ เอส ยอดฮิตนะครับ ที่บริษัทต่างๆเขาใช้กัน <coughs> รูปแบบก็จะน่ารักน่ารักครับ เป็นขนมนะ อันนี้จะเป็นชื่อ ชื่อของ <coughs> เขาเรียกชื่อของรุ่นมันมันจะเป็นชื่อของขนม หน้าตาก็สวยงามขึ้นครับ ตอนนี้ดีมาก เยี่ยมมาก มี device หลากหลายนะ Microsoft นี่ก็น่าจะเจ๊งไปแล้วนะครับ ไม่ต้องดูหรอก วิธีการเลือกนะครับ ก็อย่างที่บอกครับว่ามันก็อยู่ที่ความคุ้นชินนะครับ อยู่ที่ว่าซอฟต์แวร์ที่เราจะรันอ่ะมันรันอะไรได้บ้าง เช่นผมใช้ใช้ Mac เนี่ยบางทีซอฟต์แวร์บางตัวก็ไม่เหมาะอ่ะอย่างเช่นอยากจะเล่นเกมเนี้ยมันก็รันไม่ได้ บางเกมก็รันไม่ได้นะครับงั้นมันก็ควรใช้ Windows เล่นเกม หรือใช้ซอฟต์แวร์ที่เหมาะกับการทำเซิร์ฟเวอร์อย่างเงี้ย มันก็ไปใช้ Linux ก็น่าจะดีกว่า อ่าสังเกตครับว่าคนรอบข้างคุณใช้อะไรไม่งั้นมันจะใช้งานได้ยากนะครับ ถ้าบางคนค่อนข้างสนใจเรื่องความปลอดภัยอะไรเงี้ยแต่ละ โอ เอส ก็จะต่างกัน เรื่องของงบประมาณบางทีอาจจะต้องซื้อนะครับ Mac โอ เอส เนี่ยไม่ต้องซื้อ โอ เอส แต่ประเด็นคือ ต้องซื้อเครื่องนะฮะมีเงินซื้อเครื่อง อันนี้เขาก็ลอง ก็ลองดูกันเองนะฮะลองดูกันเองจริงๆมันก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะครับลองดูว่าเราเหมาะกับตัวไหนนะครับ อย่างผมเนี่ยก็ได้ได้ทุกตัวฮะเพราะว่าผมมีปัญหาผมมีปัญหาแถมสมัยนี้ผมใช้บนเน็ตด้วยซ้ำไปนะครับ โอ เอส เดี๋ยวนี้ Windows สิบเอ็ด รุ่นใหม่ใช้บนอินเทอร์เน็ตได้นะ อ่าเรื่องของเกมถ้าใครสนใจก็ต้องมา Windows แล้วครับตอนนี้ Linux ก็ก็มีนะเนี่ยอย่างผมซื้อเกมมาใหม่ เครื่องเกมผม แต่เครื่องเกมผมเป็น Windows เว้ยรัน Windows ได้ นี่เท่ไหม เปิดให้ดูนะ ลองดูกันนะครับเนี่ยเนี้ยรัน Windows ได้ครับ รันเกมได้ สวยเลยนะครับ ก็ใช้หมดนะฮะ มีเครื่องอะไรก็ใช้หมดนะครับโปรแกรมอรรถประโยชน์ทีนี้มาดูครับ มันจะมีซอฟต์แวร์ที่ติดมาด้วยกับ โอ เอส ต่างๆนะครับ อย่างเช่นโปรแกรมในการเปิดไฟล์อย่างเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นถือเป็นโปรแกรมอรรถประโยชน์นะครับ ซึ่ง มันทำให้เราสามารถที่จะเปิดเครื่องมาแล้วใช้งานได้เลยนะครับ ติดต่อกับฮาร์ดแวร์ข้อมูลอยู่ในเครื่องอะไรเงี้ยได้เลยนะครับ พร้อมที่จะลงโปรแกรมเสริมภายในเครื่องนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวแรกก็คือ File Manager มีหน้าที่ในการ จัดการไฟล์อ่ะ Copy Update Delete นะฮะแบ่ง partition ทำการ format disk ได้ นะครับโปรแกรม uninstall ก็คือเวลาเราลงโปรแกรมเนี่ย มันก็จะมีโปรแกรมหนึ่งที่แบบคอย list รายการโปรแกรมที่เราใช้อยู่แล้วก็สามารถที่จะ uninstall ได้นะ โปรแกรมจัดการ disk สมัยก่อน disk มันจะต้องเอามาทำการ defragment อย่างเงี้ย หรือว่าทำการ clean up disk นะครับ มันก็จะติดมาด้วยกับ Windows นะ กับ Screen Saver นะครับ เราอยากจะรักษาหน้าจอดีๆ เราก็ต้องใช้ Screen Saver Antivirus อย่างเงี้ย อ่าบางทีมันติดมาด้วยนะอย่างเช่น Windows Defender อันอันอันนี้อันนี้เขาลงใหม่ ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมอรรถประโยชน์นะครับ การบีบอัดไฟล์ นะก็จะเห็นว่า โอเคเมื่อ เมื่อเรามีฮาร์ดแวร์เราก็ต้องใส่ปัญญาเข้าไปเหมือนเรามีร่างกายก็ต้องใส่สมองใส่วิญญาณเข้าไปนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละมันจะทำให้เกิดการเคลื่อนไหวเกิดการเคลื่อนที่นะครับ เกิดขึ้นนะครับจริงเรื่องของซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์เนี่ยผมผมมีวิดีโอที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราอาจจะมาแชร์กันทีหลังแล้วกันนะครับ ก็โอเค วันนี้ก็ หมดเรื่องของ โอ เอส นะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อเรื่องของซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ครับ